โลกเป็นดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่หนาวเหน็บจนถึงร้อนระอุ มนุษย์อาศัยอยู่ในเขตอบอุ่นเป็นหลัก โดยมีข้อยกเว้นเพียงไม่กี่ประการ แต่สิ่งมีชีวิตอื่นๆ มากมายสามารถดำรงชีวิตอยู่ในเขตที่ไม่เอื้ออำนวยได้ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เรียกว่าเอ็กตรีมไฟ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนที่ผมได้นำมาเสนอให้ทุกคนได้รับชม นกเพนกวินจักรพรรดิ นกที่บินไม่ได้และแข็งแกร่งเหล่านี้ ใช้เวลาช่วงผสมพันธุ์ในทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งอุณหภูมิจะลดลงถึง-40 องศาฟาเรนไฮต์หรือ-40 องศาเซลเซียสเป็นประจำ อาณานิคมจะอยู่รอดจากความหนาวเย็นที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ โดยการรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่ เพื่อแบ่งปันความอบอุ่น และลดการสัมผัสกับสภาพอากาศต่างๆ ของแต่ละตัว เพนกวินที่อยู่บริเวณขอบนอกของกลุ่ม จะถูกพาเข้ามาอยู่ตรงกลางเป็นระยะระยะ เพื่อให้สมาชิกทุกตัวมีโอกาสได้อบอุ่นร่างกาย กบไม้ เมื่ออุณหภูมิเริ่มเย็นลง กบไม้จะปรับตัวโดยปล่อยให้ตัวเองแข็งตัว และอยู่ในสภาวะพักตัวแบบเฉพาะนี้ จนกว่าจะถึงฤดูใบไม้ผลิ กบไม้สามารถอยู่รอดจากการถูกแช่แข็งได้ โดยการสะสมกลูโคสซึ่งเป็นสารป้องกันการแข็งตัวในเนื้อเยื่อ ด้วงเปลือกแบน เช่นเดียวกับกบไม้ ด้วงเปลือกแบนสร้างสารเคมีพิเศษ เพื่อเอาชีวิตรอดในฤดูหนาว โดยจะลดปริมาณน้ำในร่างกายและสะสมโปรตีน ที่ปกป้องเนื้อเยื่อ ซึ่งช่วยให้มันเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่ธรรมชาติโยนมาให้ได้ อูฐ อูฐที่รู้จักกันในชื่อ เรือแห่งทะเลทราย สามารถอยู่รอดในอุณหภูมิที่สูงถึง 120 องศาฟาเรนไฮต์ 49 องศาเซลเซียส ได้โดยไม่ต้องดื่มน้ำนานถึง1สัปดาห์หรือมากกว่านั้น มดทะเลทรายซาฮารา เคล็ดลับการเอาชีวิตรอดของแมลงจิ๋วชนิดนี้ในสภาพแวดล้อมทะเลทราย ที่อาจร้อนเกิน 140 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 60 องศาเซลเซียส ก็คือขาที่ยาว ซึ่งทำให้มันเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และอยู่เหนือผืนทรายที่ร้อนจัดได้ เจอบัว สัตว์ฟันแทะที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายชนิดนี้ เลือกเส้นทางที่ง่าย เมื่อต้องเอาชีวิตรอดในสภาพอากาศร้อนจัด นั่นก็คือมันจะนอนในโพรงที่เย็นสบายในเวลากลางวัน และออกมาหาอาหารในเวลากลางคืน ซึ่งมีอากาศเย็นกว่า หนอนปอมเปอี ใต้ผิวน้ำอันไกลโพ้น ซึ่งห่างไกลจากดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดสิ่งมีชีวิตระบบนิเวศ อันเป็นเอกลักษณ์ได้พัฒนาขึ้นรอบๆปล่องน้ำพุร้อนที่อุดมด้วยแร่ธาตุซึ่งร้อนจัด ซึ่งก่อตัวขึ้นใกล้กับภูเขาไฟใต้ทะเล นักวิจัยได้ค้นพบสัตว์ต่างๆ มากมายรอบๆ ปล่องน้ำพุร้อนรวมถึงหนอนปอมเปอี ซึ่งสามารถอยู่รอดในอุณหภูมิที่สูงถึง 175 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 79 องศาเซลเซียส ทาดิเกรด สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่น่าทึ่งเหล่านี้ ยังคงต้องค้นหาสภาพแวดล้อมที่พวกมันไม่สามารถอยู่รอดได้ สิ่งมีชีวิตแปดขาที่แปลกประหลาดเหล่านี้ ซึ่งรู้จักกันในชื่อหมีน้ำ พบได้ในทะเลทรายธารน้ำแข็งบ่อน้ำพุร้อน และบนยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก อาจมีทาดิเกรดอยู่บนดวงจันทร์ด้วยซ้ำ ต้องขอบคุณยานสำรวจดวงจันทร์ของอิสราเอล ที่บรรทุกทาดิเกรดเป็นส่วนหนึ่งของสัมภาระที่ลงจอดฉุกเฉิน ภายใต้สภาวะที่เลวร้ายอย่างยิ่ง ทาดิเกรดสามารถอยู่รอดได้ โดยการตกอยู่ในสภาพแห้งเหมือนตายที่เรียกว่าคริปโตไบโอซิส พวกมันสามารถคงอยู่ในสภาพนี้ได้ นานหลายสิบปีและยังคงมีชีวิตอยู่ได้เมื่อสัมผัสกับน้ำ